สวัสดีครับพบเจอกับช่องคิงราชกรอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม <coughs> 99 คืนนะครับ แล้ววันนี้เรามีเพื่อน ไอ้นี่ไง ไอ้นี่หม่งแค้นคนหนึ่ง
เป็นกี่คน บอกท่านผู้ชมด้วย
เพื่อนหลายแซบหลาย จะ speedrun เหมือนครั้งก่อนแต่ครั้งนี้มีเพื่อน คอยกวนใจ
เพื่อนต้องช่วยเหลือกันจะมากวนใจได้ไง
มันกวนใจจริงๆ มาเพื่อน มาเจอ เลย อัปเกรดหัตถกรรม แล้ว speedrun
ทำอะไรอยู่ตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้กำลังช่วยเพื่อน
เพื่อนตายแล้วเหรอ
ไม่ใช่ช่วยเพื่อนหาของ
นึกว่าวันแรกเพื่อนตายแล้ว
ทีมครั้งนี้ดีทีมครั้งนี้ดี
มีโปรปะล่ะ
ไม่มี แต่ทีมครั้งนี้ดีคุณหมอ มาได้ทุงดี ไม่ใช่ ตรงนี้ อย่าเพิ่งนะเว้ย โอเค คนนี้ได้คนดี อุปกรณ์เคส อุปกรณ์แบบเต็มเปี่ยมเลย เยอะแบบนี้ก็ได้ เฮ้ย บ้าตาย เก็บเคฟเซตอะไร นั่น กูสู้กับหมาป่า1 ต่อ 1ไง มาครั้งนี้จะไม่ เอาชีวิตให้หมาป่าตัวเหมือนไอ้ตัวที่แล้ว ละ เดี๋ยว ตอนแรกก็นึกว่าสถานีคุณหมอ สถานีโรงพยาบาลในป่า <laughs> แต่ กลัว ไม่เป็นไร เจอกล่อง ได้เสื้อเกราะมา ปืนก็ได้ เฮ้ยเสื้อเกราะ โอเคทั้งไปเลเวล4 เลเวล4แบบเร็วโคตรเดี๋ยวอุ้ย มันมีคนทิ้งไอ้นี้ไว้
กี่วันแล้วครับ
วันที่1แคมป์ไฟ
ทำไป
เลเวล4งงมาก
แล้ว ก็ดีไงมีคนช่วย แล้วทำอะไรนะที่ว่าของกินไม่จำกัดอะ
จะสร้างดินในฟาร์ม แล้วแต่ไงก็ทราบ หม้อหุงข้าว โอเค จะเริ่มหาเหล็กละ โอ้ย เราจะสร้างหม้อหุงข้าว นะ10 อัน 17 อัน จะไปหาเหล็กกัน หาเหล็กหาเหล็กหาเหล็ก หาเหล็ก หาเหล็กแบบ ไม่กลัวไม่กลัว ไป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  ไปแบบ ก็หมาป่าเกิดก็ไม่กลัว ไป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  ขอไอ้นี่เปิดไปดู นี่ได้เหล็กมา สองแล้วสองเหล็ก เหล็กหาเหล็ก เหล็กเก่า มา ได้มา ไม่ใช่มันจะคราฟดินในฟาร์มอีกนะ จะสร้างหม้อหุงข้าวจะคราฟหม้อหุงข้าว ไปก่อนโอ้ หาสัตว์มาแล้ว กลับบ้านกลับบ้านมาใส่ ไม่สร้างเตียงเก่าทำไม
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเขาก็ไม่รู้หรอก
สบาย
บางคนเขาก็เพิ่งเล่นบางคนเขาก็เล่นนาน ก็ช่วยๆกันดิอยู่ในป่า
โอเค ได้แล้วได้แล้ว แบบนี้แหละดีเลยเพื่อน
นั่นแหละบางเพื่อนบางคนเขาก็เล่นนานเขาก็รู้ต้องทำยังไง
อุ้ยแบบเนี้ย เขาใช้แบบไม้ไปนิดนึงใช่ปะแล้วไม้อ่ะมันเหลือพอดีแล้วเหล็กอ่ะมันได้มันจะสร้างหม้อหุงข้าวได้แป๊บเดียวแบบ
อืม
จะสร้างหม้อหุงข้าวแล้วดู จะให้เพื่อนไปสร้างอะไรอีก เย้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนทำอะไร
นึกว่าเพื่อนสร้าง บุยอีกหนึ่งไม้เจ้าป้าตาย มันจะสร้างใช่ไหม รู้เลย
ปล่อยเพื่อนสร้างไปแล้วก็ไปทำอย่างอื่นดิภารกิจอย่างอื่น
นี่แหละก็เรียกว่าเพื่อนที่มีภาระตายบ่อยมาก
ช่วยเพื่อนเหรอ
โอ้ยไม่ช่วยเพื่อนก็ยังดีกว่าเลย
อืม
มา เราจะมาคราฟ หม้อหุงข้าวนะ หม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าว จะทำ ซุปนะเราจะทำซุป โอเคเพื่อนไปช่วย เพื่อนอีกคนไปช่วยเพื่อนอีกคน งง จุบจุบจุบ เฮ้ยนี่มันจะขโมยทุกคน อันนี้มันจะขโมย อันนี้มันจะขโมยของผม
โอ้ยขโมยที่ไหนเพื่อนกัน
กินก่อน มา ขวางุ่นองุ่น จะตายไกลด้วยนะ โอ้เฮ้ยโน เฮ้ยดีดีดี ดีดี เฮ้ยดีดีดี เร็วๆเพื่อน ไอ้นี่ ฮีของผมของผม
เสียงอะไร โอเค
กินหมดแล้วหมดแล้วจะสร้างไบโอฟิล เอาดีๆเอาดีๆเดี๋ยว จะสร้างไป สร้างไบโอฟิลดีกว่า
มันคืออะไรอ่ะ
<coughs> ที่เสกขี้ จริง สร้างเตียงธรรมดา ธรรมดาก็มาแข่ง ก็มาเตะ
ตอนนี้ที่เราทำคลิปกันอยู่นี่คือเที่ยงคืนนะครับ
ใช่ นานมากด้วย
เที่ยงคืนแต่ว่าช่วงเนี้ย
แบบฟิลแบบฟิล์ม
คือปิดเทอมก็เลยนอนดึกได้
เราก็เลยจะทำคลิปนานหน่อย
ดูที่ว่า ถ้าไหว99วันใช้เวลานานหรือเปล่า
ใช่มันต้องใช้ประมาณกี่นาทีก็ไม่รู้
ใช่
3 ชั่วโมง6 3 ชั่วโมง
เลย
3 นาทีเปล่า
ไม่ถึงมั้ง
โอเค จีนาทีโอเคสร้างไบฟิล์มได้สร้างไบฟิล์ม ฟิล์มว่ะ จะทำให้ทุกคนดูว่ามันเสกอะไรได้นะ พอดู
ครับ
ใส่เข้าไปนะ
ดูอยู่เป็นอะไรอ่ะ
มันเสก
คืออะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าขี้
โอ้
จริง ไอ้นี่ก็ไม่ทำไรนะ ไอ้นี่มันก็เอาแต่ สร้างเครื่องชีวภาพอะไรของมัน เราจะสร้าง นี่นะ ไปอมฟิล มันไม่เอาอะไรเลยมันเอาแต่ สร้างอาหารดูดิ เราจะมา เก็บของมันเลยมันทำแบบนี้ตลอดกับเรา ทั้งที่ผมสร้างหม้อหุงข้าวเองนะ
อืม
ไอ้นี่ โอเคเราจะมาสร้างขี้กันต่อ ด้วยไบฟิล มันก็ช่วยได้นิดนึงนะ แต่มันก็ช่วยอะไรไม่ได้มากอะ คันคอ แบบ จะเก็บต้นกล้านะ นี่คือทีมที่เป็นทีมที่ดีที่สุด ที่ฉันเคยทำมา
จริงอ่ะ
จริง มา เราจะสร้าง ไม้ไม่จำกัด กัดแล้ว ผมสร้างทุกอย่างที่ไม่จำกัดเลย
อยู่ได้หลายวันเลยดีอย่างนั้นนะ
ฉันจะปลูกต้นกล้า เรามีอันนี้อยู่ เฮ้ย มันจะสร้างข้างไบโอมฟิลทำไม โอ้ย นี่กันเนาะ ทุกคนเป็นภาระเลยเอาจริงๆนะพูดตรงๆเลย เฮ้ย
วันที่อะไรเนี่ย
ห้า สร้างไบโอมฟิลได้ละ อุ้ย ไอ้นี่มันสู้กับลัทธิ
ตายเหรอ
ไม่ใช่ ไอ้นี่อีกคนนึงไม่ใช่หนูนะ ตอนนี้หนูกำล่อให้มันมาอยู่ในลาวาเพราะ ฉันมีอาวุธกากแล้ว ไอ้พวกลัทธิมีอาวุธโหด บายตายเปิดกล่องฟรี ไป เปิดกล่อง กูได้เสียทะโลโมโกโตโลโลอะไรอันเนี้ย ทิ้งไปเลย บ่มีประโยชน์ เอาไอ้นี่ไง เอาลืมเลย มันมีธนูอยู่ เฮ้ย ชึบ ตาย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  อยากได้ อยากได้ ธนูธนูธนู กาก จะบ้าตาย ร่างเกิดศึกอะไรก็ไม่รู้อุ้ย ตกใจหมด นี่หมอนี่ เอ๊ะตายอีกแล้ว
ใครตาย
ฉันนี่แหละ
เอาเรียกเพื่อนมาช่วยเลย
เดี๋ยว
เพื่อนรู้หรือเปล่าว่าเราตาย
โนเดี๋ยวมาเดี๋ยวเพื่อนมา ไอ้อุกกาบาตก็รอมันมากวน ทุบหน้าจอแตก เอาเพื่อนให้มาช่วย เขาติสเขาเรียกว่าเขาติสไม่ใช่ลัทธินะ เราเพื่อน มาช่วยกันนะครับ ครับ เราดูดิถ้า happy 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 ชัด
เพื่อนมาช่วยยัง
ๆไม่เลย ไม่เลย เพื่อนมันอยู่บนนั้น จะพาขึ้นไปข้างบน น้องจะชุบ เชื่อมาทุกคนมันจะชุบจริงๆ เปิดกล่องก่อน เจ้าของที่กากที่สุดที่เคยมี ตายจะตายตายตายอีกแล้วตาย
อืมบอก
เอาละ ตอนนี้เราแช่ลาวาสบายเลยนะ มันชุบผม เอาแบบนี้ใช่ไหมทุบหน้าจอแตก นะ เพื่อนผมจะทิ้งลาวาต่อ ไม่ รอให้โดนใช่ไหม เห็นว่าผมตาย แล้วไอ้พวกนี้กันเนาะ เป็นภาระจริงๆ ผมแค่จะไปล่อมันก็ดัน มันดันหรือว่ามันดันผมตกลาวา สาเหตุที่ผมตาย เฮ้ย อย่าใส่ไบโอฟิล เสียชีวิตนะครับทุกคน เดี๋ยวแบบ เฮ้ย เขาบอกอะไรอย่างหนึ่ง ภาคนี้ เป็นเพื่อนผมอะที่ไม่ดีที่สุดที่เคยเล่นมา เพราะว่าเดี๋ยวชอบดันผมตก โอเคครับ จากนั้นนะ ไอ้นี่ เพื่อน ช่วยผม มันช่วยผม กลับไปที่ไฟก่อน เฮ้ย บุกขึ้นไปเลยปะ เอา ไป บุก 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 แบบนึงกู เก็บไปตรง ไปกรุไป อุ้ย ไอ้นี่มันอยู่ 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 ตรงมา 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 ตรงนี้ มาตรงนี้ เชิญ เชิญ ล่อไปตรงนี้ แค่ล่อ จะล่อมันอย่างเดียว จะล่อมัน ผมจะล่อมัน จะล่อมัน ผมล่อมัน ไป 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 พันมัน ไป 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 แบบไม่เสียเลือด ไม่เสียเลือด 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 มา ตามมา ตามมา ชึบ โอเค ไม่เสียเลือด ไม่เสียเลือด ไม่เสียเลือดแน่นอน มา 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 หมูเด้ง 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 อดีตดิว ไอ้นี่มันปีนบันไดไม่ได้ ผมจำได้ ไอ้นี่มันปีนบันไดไม่ได้ รับเหรียญจากเกสเป็นรางวัล มันปีนไม่ได้ ที่ผมคิดไว้เลย ผมคิดไว้เลย เออ แบบนี้แหละ มันดีมาก มันดีมาก เดี๋ยว เดี๋ยว ลบก่อน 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 เฮ้ย ได้เปิดหีบฟรี What the hell วี 20 อันแรก วันแรกๆ เลย กินข้าวก่อนหิว โห ยากมาก ทุกคน โอ้โหแล้วดูเลือดแล้วดูไอ้นี่ มันคนที่ตายบ่อยที่สุด ขอเนี่ย ไม่เห็นใจบ้าง จืดตาย ขออาหารนะ ขออาหาร ไม่ได้เอาไปใส่ไบโอมฟิล เดี๋ยวเขาก็ตายไปใส่ไบโอมฟิล อุ้ยไม่เห็นแก่ใจเลย ไป แค่ไปวิ่งวิ่งโผล่นี่นะโอ้โห โอเคจะทำลาย
วันที่อะไรอะ
ไม่รู้
ไม่เห็นวันที่อะไร
วันที่13
13ไม่ถาม
13
13แล้ว แรงเหมือนกันนะเนี่ย
มาเพื่อนครับเตียงไง ข้ามวัน
ข้ามมาด้วยเหรอ
ใช่ มาเก็บสตูนไว้ โอเคจะหา อุ้ยเยอะเลยเยอะเลย มันมี20พอดี เพราะเราไปเสี่ยงไอ้พวกลัทธินั่นจำได้ปะพวกคาติสอะ โอ้โห วะคน จะบ้าตาย มา เราจะสร้างเตียง มา อุ้ยหนุ่มเบี้ยว ตายแล้ว ขึ้นนรกแน่เพื่อนพาไปใส่ลาวาตาย เชื่อเลย เชื่อศาสนา ช่วงนี้ผมก็อยู่บ้านได้แล้ว เพราะว่าเพื่อนไม่ทำอะไร ให้ผม แต่ที่จำได้ไอ้กล่องทอง อ้าว กวางไม่ใช่เหรอวะ เอ้ย กวางไอ้นี่ กวาง ต้องเป็นกวาง
วางใจได้หรือเปล่า
ไม่ใช่ ไอ้นี่แพ้ได้ไง ไอ้นี่แกะซาตานได้ไง รู้ไหมทำไมถึงผมพูดแกะ เพราะว่าหนึ่งอย่างเลย เจ้าตัวนี้นะครับ มันเขียนว่า The Lamb ไม่ใช่ชื่อว่าแพะนะครับ เราแรมแปลว่า แพะ เอ้ยแกะนะครับ เตรียมถ้าคุณพูดผิดมาโดยตลอด คุณสาบานตอนนี้ไม่นั้นคุณจะตาย นะครับ ผมก็เป็นเหมือนกันแหละไม่สาบาน อะไรอยู่ โอเคผมจะสร้าง อีหยังก็ไม่รู้นะ เครื่องบูทแห่งความเร็วหรือเปล่า ผมจะเอ้ยเพื่อนดีครั้งนี้นะ เร็วมาก สร้างรีดอ จะตาย หิว คือจะตายจะตาย พอดีพอดี ดิ ดิ เฮ้ยมันไม่เติบว่ะ ตายแล้ว หาอาหารหาอาหารตอนนี้เราไม่สามารถกินอะไรได้เลยเพราะว่า เพื่อน แย่ง ไป หมดนะครับ เราจะไปไกลๆเลยไม่นั้นเพื่อนมันจะมาแย่ง ไปเลย เจอ ตรงที่ดีที่สุด โอเคมา มันมีอันนี้ยังไง มา เชื่อสนิทใจเลย โอ้ไม่ มันคือความฝัน เจอแล้ว ตัวฉันไม่ค่อยมีอะไรมาก นะ มีแค่ไฟฉายขวานดี กระสอบ นรกนะครับ ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปใส่ ไบโอมฟรี เป็นภาระให้ทุกคน เลยเจ้าหมอนี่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  โอเคไหมเจ้าพาลาลาลา ทำไมมันตายวะ ใช่ไม่ใช่ โอเค แล้วค่อยตาย แล้วค่อยตาย ค่อยตาย
ใช่
มั่วเลยเมื่อกี้มันชื่อว่า
เพื่อนว่า
แหลม แหลมตาย อะไรคือแพะตาย แรมก็คือแกะ
แต่แพะ
The Ram
แต่ชีพแพะหรือเปล่า ใช่ป่ะพูดถูกป่ะ
แกะ
แกะเอาเลย
แกะซาตาน แพะซาตาน
อ๋อ
แพะซาตานนะเขาไม่ได้เรียกว่าแพะนะครับทุกคน เขาเรียกว่าแกะนะครับ ทุกคนเคยสังเกตไหมตอนอัปเดตใหม่ตอนก่อนๆเขาเขียนว่า the ram the ram แปลว่าอะไรรู้ไหมครับ ram แปลว่าแกะ โอเคไหมครับทุกคน ถ้าใครไม่สารภาพเจ้ากวางหรือเจ้าแพะ จะไปโผล่ที่บ้านคุณ แล้วทำไมถึงผมไม่พูดถึงนกฮูกล่ะนกฮูกได้ถูกลบออกจากเกมไปแล้วนะครับทุกคน เป็นเรื่องที่เศร้าที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลย เพราะว่านกฮูกได้ถูกลบออกจากเกมไป ตั้งนานแล้ว
แล้วเขาอัพใหม่ๆเหรอ
เออเขาลบไปตั้งนานแล้วนะ วีอับ อับดกา จะมาป้องกันในนี้ไว้เพื่อกินเลยเหรอ ดูแล ไอ้นี่มันห่วงการกินมากทุกคนดู มันห่วงการกินมาก เอ้า ไอ้นี่มาตัวไหน มันวาร์ปมาแล้วมันก็อาแล้วมันก็หนี เอ้า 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 มาตัวไหนวะ อุ้ย มันโดนหนามเลย มันโดนหนามเลย มาโดนหนาม มา เอา ตีมา มา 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 เอ้ย เอ้ย ฆ่าละ เชื่อ เชื่อ เฮ้ย ไอ้นี่มันพวกเรา ไอ้นี่มันพวกเรา